ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็รับรถ บี เอ็ม เอส พัน คันใหม่ของช่องเรากลับบ้านกันแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้ตอนที่ออกจากศูนย์เนี่ย ผมลืมกดถ่ายนะ พอดีขับรถออกมาเสร็จแล้วเพิ่งนึกได้ว่าเอ้าลืมกดบันทึกกล้องไว้นะครับผม ตอนนี้ก็กำลังกลับบ้านแล้ว รับรถเสร็จเรียบร้อยครับผม ก็ไม่คิดนะว่าวันหนึ่งเนี่ยจะได้มีโอกาสเป็นเจ้าของรถ เอส พัน นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็รู้สึกว่า เอ้ย รถมันค่อนข้างที่จะราคาสูงอยู่เหมือนกัน แต่ก็รู้สึกชอบมาตั้งแต่ตอนปีสิบสาม ปีสิบสี่แล้วครับ วันนี้ก็เนี่ยครับ มีกระเบนมาด้วยนะครับ มารับรถสองคัน อ่า จะเป็นพี่ต้อมกับพี่แบงค์นะครับ วันนี้ก็มารับรถเป็นเพื่อนนะครับ กลัวน้องจะขี่แล้วเหงา ก็เลยขี่มารับรถแล้วก็ขี่กลับเป็นเพื่อน ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะซื้อโฉมปลาทูนะครับ เพราะว่าตอนแรกอะผมมองว่าผมอะอยากได้แค่ตัวปีสิบหกก็พอแล้ว เพราะว่าตอนแรกดูปีสิบหกมือสองไว้ ซึ่งราคาก็อยู่ที่ ห้าหกแสน ไม่ ไม่ ไม่ได้เกินนี้ ผมว่ามันก็โอเคแล้ว ทีนี้แฟนผมดันชอบปียี่สิบ ก็เลยแบบเออซื้อทั้งทีก็เอารถใหม่ไปเลยอะไรเงี้ยครับ ก็เลยได้มาเป็นตัวปียี่สิบแทนนะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับไปที่มีนบุรีนะครับผม ในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นพี่แบงค์เท่าไหร่นะ พี่อีกคนหนึ่งที่มาด้วยกัน เพราะว่าเขาขี่ตามหลัง คันข้างๆก็จะเป็นรถพี่แบงค์นะครับ ที่ได้บอกกันไว้เมื่อต้นคลิปว่าจะมีคันที่ขี่ตามหลัง แซงขึ้นมาแบบนี้โดนทิ้งแน่นอน นั่นไง ไปไม่รออีกแล้ว โอ้โห รอด้วย อีน้องเพิ่งออกรถมาใหม่ยังไม่ชินเลยนะ นั่น ดู ไปไม่รอเลยทีนี้ ทุกคนนี่ผมโดน อาร์ วัน หลอกมาเชือดหรือเปล่าครับเนี่ย นี่เดี๋ยวขอแซงคืนหน่อย เป็นไงล่ะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึง ร้าน พี่บอมแล้วนะครับ เป็นร้านรุ่นพี่นะครับ ก็ใครอยาก service รถเปลี่ยนยางถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนผ้าเบรก หรือว่าจะสั่งอะไรแต่งก็ มาได้ครับ มาร้านนี้ก็จะเจอผมด้วย เพราะส่วนมากก็จะมาสิงอยู่ที่ร้านพี่บอมเขานะครับ ไว้เวลาวันว่างๆหรือวันหยุดอะไรอย่างงี้ ก็จะมาเจอผมที่นี่ได้ โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนครับผม
เนี่ยตรงนี้ส้นตีน
เจอกันใหม่คลิปหน้า อยากให้ทำอะไร คอมเมนต์กันมา สวัสดีครับ